สวัสดีครับ สวัสดีชาวสมาชิกครอบครัว 45 OVER ทุกๆคนครับ วันนี้ผมมาดึกหน่อย ผมขอหนีไปฟุตบอลคอสตาริกาพรีเมราดิวิชั่นเลยนะครับ คู่ระหว่างสปอร์ติ้งซานโฮเซ่เจออาราจูเรนเซ่นะ คู่นี้เนี่ยมันผิดปกตินะ ตอนแรกอะราคาตั้งต้นมันเป็นฝ่ายเจ้าบ้านไปต่อปอปอนะ ตอนแรกเลยอะ แต่อยู่มันสลับขั้วละราคาสวิงนะ สวิงยังไง มาดูกันครับ ตอนแรกเรทอะราคามาปอปอคู่นี้เจ้าบ้านต่อ อยู่สักพักราคาตั้งต้นมาเป็นหลังบ้านมาต่อ แล้วก็อาราจูเนเซ่เนี่ยมาต่อปอปอจ่าย 0.79 นะ ให้ลอง 1.03 เลย ส่วนราคาสูงต่ำเนี่ยเปิดสูงมา 2.5 เอง จ่ายสูงน้ำล้นจ่ายต่ำ 0.79 และราคาพูให้เจ้าบ้านชนะ 3.1 ราคาพูเสมอให้ 3.25 และให้ราคาหลังบ้านพูหลังบ้านให้ชนะ 2.04 นะครับ นี่คือราคาตั้งต้น แต่จริงๆอ่ะราคาตั้งต้นแต่แรกก็คือสปอร์ติ้งซานโฮเซ่เนี่ยเป็นฝ่ายต่อ ถ้าผมจำไม่ผิดเป็นฝ่ายต่อ ส่วนสปอร์ติ้งซานโฮเซ่เนี่ยเตะไปทั้งหมด 20 นัดนะ ชนะ 6 เสมอ 5 แพ้ 9 ยิงได้ 16 เสีย 26 เก็บแต้มได้ 23 แต้มรั้งอันดับ 9 นะครับ ส่วนอาราจูเรนเซ่เนี่ย เตะไปทั้งหมด 20 นัด ชนะ 13 เสมอ 7 ไม่แพ้ใครเลยนะ 20 นัดมันยังไม่แพ้ใครเลยนะ ยิงได้ 47 ลูก เสียแค่ 11 ลูก ถือว่ามีเกมรุกที่ดุดันมาก แล้วก็มีเกมรับที่แข็งแกร่งมาก เก็บแต้มได้ 46 แต้ม อยู่อันดับ 1 นะครับ ส่วน ราคาปัจจุบันเนี่ย ราคาปัจจุบันสวิงมาให้อาราจูเนเซ่มาต่อครึ่งครบลูกและจ่าย 0.73 ให้รอง 0.97 และราคาสูงขยับครับเป็น 2.75 จ่ายต่ำ 0.90 จ่ายรอง 0.80 และราคาพูให้สปอร์ติ้งซานโฮเซ่ชนะ 4.3 ให้พูเสมอ 3.75 และให้หลังบ้านอาราจูเนเซ่ชนะ 1.54 ซึ่งลักษณะอย่างเนี้ย แปลว่าอาราจูเนเซ่มีดีนะครับ มาดีเลยนะครับ ทีนี้สถิติเนี่ย เวลาสปอร์ติ้งซานโฮเซ่เล่นในบ้านเนี่ย เล่นในบ้านทั้งหมด 10 นัดนะ ชนะ 4 เสมอ 2 แพ้ 4 ยิงได้แค่ 9 ลูกเอง เสีย 9 ลูก ตกเฉลี่ยแล้วนัดละลูกอ่ะ ส่วนหลังบ้านเนี่ย เกมเยือน 10 นัดหลังสุดเนี่ย ชนะ 7 นะครับ เสมอ 3 ยิงได้ 26 ลูก เสียแค่ 6 ลูกเท่านั้น ถือว่าดุดันจริงๆสำหรับหลังบ้านอาราจูเนเซ่ ส่วนสถิติที่เจอกันเนี่ย สปอร์ติ้งซานโฮเซ่เวลาเจอเนี่ยเป็นฝ่ายทำไม่ดีกว่านะ อาราจูเนเซ่ทุบคว่ำหมดเลย2นัดล่าสุดเนี่ยก็รับประกันการันตีว่ามีเกิน2ลูกนะก็ 2021 อาราจูเนเซ่ในบ้านก็ทุบไป 3-0 2020 อาราจูเนเซ่ไปยิงครึ่งลูกครึ่งแรกไม่ยิงไปยิงครึ่งหลัง 3-2 ซึ่งสปอร์ติ้งซานโฮเซ่เนี่ย6นัดหลังสุดเนี่ยที่มันเล่นในบ้านเนี่ย มันยิงได้น้อยนะ มันยิงได้น้อยมาก แต่ อาราจูเนเซ่เนี่ย6นัดหลังสุดที่ออกไปเยือนเนี่ย มีประตูครึ่งแรกทั้งหมดนะครับมีประตูครึ่งแรกทั้งหมดมีประตูครึ่งแรกทั้งหมด6นัดไม่มีประตูอยู่แค่1นัดคือเจอเอดีซานคาร์ลอสไปยิงข้างหลัง 1-0 ซึ่งคู่นี้ราคามันสวิงแปลกๆนะ มันสวิงไปหมดเลยสำหรับคู่นี้ ส่วนสูงต่ำของลีกปีนี้ ก็ อาราจูเดนเซ่เนี่ยอยู่ติดอันดับ4นะ ก็40นัดเกมสูงถึง21นัดเลย เกมเสมอ1นัดแล้วก็ออกเกมต่ำ18นัดค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 52.5% นะครับ ส่วนสปอร์ติ้งซานโฮเซ่เนี่ย38นัดออกเกมสูง16นัดเกมเสมอ2นัดแล้วก็ออกเกมต่ำถึง20นัด ค่าเฉลี่ยที่ 42.1 นะ แต่อาราจูเดนเซ่เนี่ย สถิติเวลามันไปเยือนเนี่ย มันรับประกันเรื่องการมีประตูนะอาราจูเดนเซ่เนี่ย ทุกครั้งที่มันแบกราคาทุกครั้งนะ ทุกครั้งที่มันแบกราคา ปอหรือครึ่งควบลูกอ่ะ มันก็เป็นฝ่ายทำได้ดีเหมือนกันนะส่วนซานโฮเซ่มันก็เป็นฝ่ายทำได้ดีเหมือนกันถือว่าทำได้ดีทั้งสองทีมแต่ด้วยสถิติหลายๆอย่างอ่ะ ผมคิดว่าสปอร์ติ้งซานโฮเซ่น่าจะสู้ไม่ได้นะนัดนี้ และอีกอย่างหนึ่งราคามันสวิงไปเยอะมากผมคิดว่ามันต้องมีดีนะครับแล้วก็พูลักษณะการต่อครึ่งควบลูกของอาราจูเนเซ่เนี่ย ให้ภูชนะ 1.54 เนี่ย คือเหมือนจะฟันธงเลยว่าไปทุบเจ้าบ้านได้เลยนะครับทุบเจ้าบ้านได้เลยนะครับส่วนราคาสกอร์สูงแรกวันนี้เปิดมา1ลูก จ่าย 0.95 0.85 ก่อนมันจะไล่มาเรื่อยๆจนถึง3ทุ่มก็จ่าย 0.91 0.89 และราคาปัจจุบันล่าสุดเนี่ย ตอนเที่ยงช่วง1ทุ่มถึง3ทุ่มเนี่ยไหลเป็นลูกควบลูกครึ่งให้ลองน้ำแห้งเลยนะครับและล่าสุดเนี่ยตอน4ทุ่ม40นาทีเนี่ย มาลดและจ่าย1ลูกจ่าย 0.68 และให้ลอง 1.02 และแห้งสัสๆเลย ซึ่งแฮนดิแคป ครึ่งแรกเนี่ยก็เป็นฝ่ายอาราจุนเซ่ไปต่อนะก็ต่อน้ำแห้งเหมือนกันจากที่มันต่อเสมอขาวๆก็ดันไปต่อปอน้ำแห้งและ ซึ่งลักษณะแบบนี้นะครับ ราคาแบบนี้จากปปถ้าผมจะไม่ผิดคือเจ้าบ้านต่อปปก่อนแล้วมันสวิงกลับมาไปต่อให้หลังบ้านต่อปปและล่าสุดเนี่ยก็ให้หลังบ้านขยับไปต่อครึ่งครบลูกอีก ซึ่งลักษณะการจ่ายค่าน้ำของหลังบ้านอาราตูเนเซ่เนี่ยการต่อบอลครึ่งครบลูกและจ่ายค่าน้ำแค่ 0.73 ให้รอง 0.97 เนี่ย ส่วนราคาสูงต่ำเนี่ยขยับไป 2.75 เนี่ยมันจ่ายน้อยกว่า 2.5 คือของราคาตั้งต้นอีก และภูเสมอเนี่ยขยับด้วยคือขยับ คือเปลี่ยนทั้งแผงเลยถ้าพูดถึงคือมันจะเปลี่ยนทั้งแผงเลยอะ ซึ่งผมมองว่าคู่นี้มีประตูนะครับ รับประกันเรื่องมีประตูนะครับสำหรับอาราตูเนเซ่เนี่ยเจอสปอร์ติ้งซานโฮเซ่เนี่ย ก็วันนี้นะครับ ไปฟุตบอลคอสตาริกาพรีเมราดิวิชั่นครับผมเตะเวลาตี 4กดสูงแรกสปอร์ติ้งซานโฮเซ่นะครับถ้าครึ่งแรกไม่มาตามกระแทกครึ่งหลังทันทีนะครับส่วนใครสนใจเข้ากลุ่มก็ S45OVR S45OVR แล้วบอกว่ามาจากช่องพี่หมาแล้วครับ รับรองกลุ่มนี้ไม่มีผิดหวังครับ ไม่มีผิดหวังจริงๆมีพี่เสืออีกมากมายการันตีเรื่องคุณภาพในการคัดบอลนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้คัดบอลมั่วๆนะเราคัดบอลเพื่อที่จะให้ สมาชิกทุกคนมีความสุขทุกคนนะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ ไปฟุตบอลคอสตาริกานะครับเตะเวลาตี 4กดสูงแรกสปอร์ติ้งซานโฮเซ่ครับผมถ้าครึ่งแรกไม่มาตามก็ได้ครึ่งหลังทันทีนะครับ ก็ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีมีชัยครับผมสวัสดีครับ